สวัสดีค่ะท่านผู้ชมได้เวลาแล้วนะคะ เจ๊แดงจะได้สรุปหวยนะคะ นะ มีหลายที่ค่ะท่านผู้ชมนอกจากสำนักสงฆ์อัมไพวันนี้ก็คือวันที่1นะคะสำหรับท่านที่รอเนาะวันที่1เจ๊แดงกับทีมงานจะไปตะเศร้าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะติดตามเราได้ทางช่อง YouTube เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ทางเฟซเขาดูดคลิปเจ๊แดงไปหรือทาง YouTube ก็เอาไปค่ะท่านผู้ชม ติดตามเจ๊แดงให้กำลังใจเจ๊แดงได้ในทางช่องเจ๊แดงคนเดิมและทางช่องแป้งไลลา เดือนสกาว Channel เดือนสกาวคนเดิมเดือนคนเดิม พหัส Channel นกสีนกนะคะ Channel มด Channel นะคะติดตามได้แค่นี้นอกนั้นเขาเอาคลิปเราไปช่องอื่นๆนะคะติดตามได้ทางช่องเจ๊แดงคนเดิมและทางช่องแป้งไลลาเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม นะคะจะมาสรุปหวยอ๋อท่านที่รอวัตถุมงคลจากปู่ลานโพนะคะ จับเงินจับทองค่ะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ที่เราห่อไว้แล้วบางครั้งก็จะได้โฟมบางที่กันกระแทกบางครั้งก็จะได้แบบโฟมแบบเป็นเม็ดนะคะแบบเป็นเม็ดอย่างนี้เนาะบีบแตก แล้วถ้าแกะออกอันนี้เราห่อหุ้มไปแล้วนะคะถ้าท่านแกะออกมาอาจระวังหน่อยอาจจะโดน ถุงพลาสติกคือ ปู่ไม่ให้เอาถุงพลาสติกที่ห่อจับโทนออกนะคะแต่เอาที่เราแพ็คไว้นี่ออกได้นะคะแล้วถ้าจะนั่นก็ดัน ดันอย่างนี้นะคะดันออกด้านข้างดันออกดันออกอย่างนี้นะคะ ดันออกแล้วก็ดึงออก มาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ย ดันเอานิ้วดันไปแล้วก็ดึงออกมามันจะออกง่ายแล้วก็ถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกห่อหุ้มถ้าไปใส่กรอบก็ ใส่ได้ทั้งถุงพลาสติกนะคะอย่าถุงพลาสติกออกเพราะปู่ว่าสวดคาถาไว้อย่างนี้แล้วโภคทรัพย์ค่ะโภคทรัพย์เงินเข้าทุกทางแล้วก็มีโชคลาภด้านถูกหวยนะคะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็จะยัดเข้าไปใหม่คงไม่ได้เดี๋ยวจะพันใหม่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูทีมงานของเรากำลังแพ็คอยู่นะคะ รอนะคะคนยอดสั่งเยอะมากค่ะยอดสั่งพนักงานเฮากำลัง แพ็คของอย่างขมักเขม้นค่ะท่านผู้ชม แอดมินมัดนะคะแอดมินมัดนี่นะคนเบิ่งเนี่ยอันนั้นแอดมินเจี๊ยบ อันนั้นนก Channel หันหน้ามาหน่อยค่ะ หันหน้ามาหน่อย
คือมาถ่ายจากของละ
<laughs>
นั่นละ
<laughs> ได้เจ้าของมาได้ อันนี้ก็เป็นหยังวะนี่ยาย
แอดใหม่
แอดไม่น้องไม่เอามาซอยงานเนาะค่ะ ละ อันนั้นก็มด ชาแนล ใจเย็นๆเด้อค่ะรอก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม รอก่อนสำหรับท่านที่ นั่น ยังไงก็ได้แน่นอนถ้าไม่ได้รับภายใน2 อาทิตย์ทักมาเราส่งให้ใหม่ทุกคน นะคะ เจ๊แดงก็พาไปดูเขาแพ็คมาแล้วนะคะท่านผู้ชมว่าลักษณะเป็นแบบไหนกำลังจัดส่ง แล้วก็มาดู สรุปหวยกันดีกว่าค่ะท่านผู้ชมมาดูสรุปหวยนะคะ เอาของปู่ลานโพก่อนไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนค่ะของปู่ลานโพ ได้28 24 25 52 53 32แล้วก็532ค่ะ28 24 25 52มี2หลักนะคะ28 24 25 52 53 32 532ค่ะท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ไหนๆก็ไม่รู้เท่าวันที่ออกนะคะที่ไหนดีที่ไหนเด็ดมันก็เป็นเพียงแค่การเสี่ยงโชคให้ซื้อตามกำลังของตัวเองนะคะ อย่าทำให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองนะคะท่านผู้ชม <coughs> แล้วก็ ปริศนาปู่เมือง นะคะปริศนาปู่เมืองให้ถูกมาแล้ว2งวดหลายงวดทุกงวดค่ะท่านผู้ชมแต่เจ๊แดงรู้จักท่านนี่ได้2งวดงวด24ก็ถูกแล้วก็งวด64ก็ถูกใช่ไหม งวดแรกน่ะ จำไม่ได้แล้วแต่รู้ว่ามี4มี1มี2งวดที่2ก็วิหก บินมาวิหก4ตัว บินมาจิกหนอนตาย5ตัวอะไรประมาณนี้แหละเจ๊แดงก็ใส่645 546มางวดนี้ง่ายกว่าเก่าค่ะปลา6ฝูง ฝูงที่5ตาย3ง่ายๆง่ายกว่าทุกงวดท่านบอกปลา6ฝูง ฝูงที่5ตาย3ก็ตรงๆเลยค่ะ653นี่จับสลับคู่ไปเลยไม่ต้องคิดมาก <laughs> นะคะตามสไตล์เจ๊แดงไม่ต้อง คิดไปไกลปลาเป็น8แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันค่ะ6ฝูง บางคนตาย5ก็เหลือ2ว่านะ862เอาคอมเมนต์มาให้เจ๊แดงว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเอาแปลกันไปตามดวงตามโชคนะคะ แต่เจ๊แดงก็คิดว่าจะไปเลยมันต้องมี6มี5มี3แค่3ตัวนี่แหละเหมือนคราวก่อนเจ๊แดงก็ว่ามี6มี4มี5มี3แต่คราวนี้มี3ตัวแค่นั้นค่ะจะเพิ่มมาใหม่ก็คือปลาก็จะเป็น8นะคะ คิดว่านะแล้วก็เดือนสกาว หวยเดือนสกาวมีอาการวันนั้นอ่ะวันที่มีบางอย่างมาแทรกในตัวนะคะ ก็ทำกิริยาไม่น่า ดูลบหลู่พระอาจารย์เจ๊แดงก็ไปได้ไปพาไปขอขมาแล้วค่ะพระอาจารย์ก็ไม่ติดใจหรอกก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะก็สนิทสนมกันพอสมควรกับพระอาจารย์นะคะแล้วก็เดือนสกาวเขียนให้252นะคะ แล้วก็มาพูดในรถตอนที่ขับรถมาก็ว่า22 22พวกเราก็ได้ซื้อไปหมดแล้วค่ะท่านผู้ชม ตัวสำหรับตัวนี้นะคะแล้วก็หวยเด็กกำข้าวสารเนี่ย ก็จัดไปแล้วค่ะ หวยเด็กกำข้าวสารถูกมา 2-3 งวดแล้วค่ะ67แล้วก็64คราวนี้กำได้195 195 เม็ดนะคะ ก็จัดไปแล้ว95แล้วก็59แล้วก็6551ก็จัดไปแล้วอย่าถามเจ๊แดงว่านะว่าซื้อตัวไหนจัดทุกสำนักจัดทุกตัวแต่ตัวไหนจะหนักจะเบา ถ้าตัวเบาก็อาจจะได้แต่ทุน นะเสียงดังหน่อยเพราะเขากำลังทำงานที่ตามที่เห็นนะคะท่านผู้ชม นะคะ แล้วก็ หวยเด็กกำข้าวสารก็ไปแล้วนะคะ195 95แล้วก็65สลับกันเอาแล้วก็หวยปู่364ปู่364เนี่ย วันที่ นั้นโทรมาเดือนสกาวโทรไป ท่านก็บอกไม่แน่ใจ284เดือนสกาวก็พาเจ๊แดงไปเหมาลอตเตอรี่ จะหมดแผง ได้หลายใบค่ะท่านผู้ชม แต่วันที่เอาเงินไปถวายท่านท่านบอกว่าตัวที่แท้น่ะวันนี้ท่านบอกนะ374ค่ะท่านผู้ชม374นะคะนี่วันที่เอาเงินไปถวายท่านเงินจากแฟนคลับและเงินจาก เจ๊แดงนะคะไปร่วมกันถวายท่านก็ได้10,000 กว่าบาทของเจ๊แดงเนาะ แล้วก็หวยเซียนทิมเซียนทิมไม่ได้ถามไม่ได้จับคู่ค่ะท่านผู้ชม จับคู่เอานะคะข้างบนวิ่ง1กับ9 1กับ9ค่ะข้างบน ข้างล่างวิ่ง6กับ8ค่ะ บน1กับ9หาคู่ใส่เอา แล้วก็วิ่งล่าง6กับ8บางครั้งก็จับบนมาใส่ล่างล่างมาใส่บนก็ถูกนะคะ ถูก แล้วก็หวยร้านส้มตำข้างบนวิ่ง5ก็จะเอาของเซียนทิมมาใส่กันเลย59หรือจะเป็น15ค่ะท่านผู้ชม15เจ๊แดงไม่ชอบถ้าจะชอบก็ชอบ95มากกว่า ชอบใครชอบมันดวงใครดวงมันนะคะอย่าตามเจ๊แดงนะบางครั้งก็ไม่ถูกเหมือนกันนะ ไว้ร้านส้มตำแม่หมูตกโคกอำเภอไชยวานเนี่ยอยู่หน้า โรงพยาบาลเลย บรรยากาศน่ากินค่ะ แล้วก็ วิ่งบน5จับคู่5 6 5 9 5 3อ้าวเข้ากันเลย เข้ากันกับหวยเจ๊แดงเลย ซื้อหวยเด็กกำข้าวสารนะตรงกันเลย5 6 5 9 5 3แล้วก็ข้างล่างวิ่ง6ค่ะ วิ่ง6 3 6 1 6 8 6ค่ะท่านผู้ชม86นี้ก็รู้สึกว่าจะเป็น หวยเด็ดหวยดังอยู่นะแต่เจ๊แดงก็มองข้ามเพราะไม่มีทุนเยอะซื้อตามทุกเจ้าคงไม่ไหวเนาะ ก็จับมาใส่เอา6 5 5 6จับตัวเด่นมาใส่ตัวเด่นเลยค่ะอ้าวชอบ <laughs> ไม่ชอบเลยค่ะแต่คิดว่ามันมาแรงมันมาแรงมันมาแรง แล้วก็หวยปู่ร่างทรงบ้านม่วงหวานวันนั้น วันก่อนที่เจ๊แดงไปเอานะ ท่านเข้าทรงเขียนให้174แล้วก็29ค่ะท่านผู้ชม29นะคะ174กับ29ทีนี้ต่อมาหวยนั่งเอานะคะ ถูกมาหลายงวดแล้ว 2-3 งวดถูกตรงๆด้วยค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วได้967 967นะคะ ได้967งวดนี้ได้622กับ65เดี๋ยวจะว่าไม่พูดให้ฟังค่ะเจ๊แดงก็จะซื้อเพราะได้ซื้อ522ไปแล้วที่เดือนสกาวมีอาการวันนั้นน่ะเดือนสกาวเขียนให้252ไหมเราก็ซื้อ225 522แล้วก็ จะซื้อ622กับ65หวยนั่งเอานะคะไปนั่งเอา มีพระอาจารย์ไปนั่งเอาว่างั้นนะเจ๊แดงว่าจะไปถึงที่แล้วก็ติดขัดมีธุระหลายอย่างก็เลยไม่ได้ไปค่ะก็ฟังจากท่านที่ไปมาแล้วนะคะเดี๋ยวงวดหน้าถ้าถูกนะเจ๊แดงจะตามไปถึงที่
อะไรครับ รออะไร
อ้าวอย่าคุยเสียงดังหนูป่า <laughs> ยายกำลังทำงานอยู่622กับ65นะคะท่านผู้ชม เนี่ยหวยนั่งเอาบ้านโคกสง่านะคะบ้านโคกสง่ากุมภวาปี622ชอบมากก็เลยย้ำบ่อยกว่าท่านผู้ ฟัง ที่ชอบเพราะว่าตรงกับหวยเดือนสกาว522แล้วก็หวยนกดงหม้อทอง เจ้าของบ้านนะถูกมา2 งวดแล้วถูกเป็นหลายแสนเป็นแสนกันท่านผู้ชม นกบอก4 3คู่ออกไปแล้ว2คู่ เหลืออยู่คู่เดียวที่ยังไม่ได้ออก64ก็ออกไปแล้ว95ก็ออกไปแล้วก็เหลือ7 7 6เอ้ยเหลือ79ยังไม่ออก เนี่ยเหลือ79ยังไม่ออก ถูกมา2 งวด ถูกมาสองคู่แล้วยังเหลืออีกคู่หนึ่ง79 แล้วก็หวยต้นโพทองท่านผู้ชมก็ยังเห็นสดๆร้อนๆนะคะเมื่อวานนี้เนาะ174กับ59ที่ปู่ร่างทรงบ้านม่วงหวานไปนั่งเอาเหมือนงวดที่แล้ว ก็เขียนให้764นะคะ764อะไรคะเขาจบแล้วค่อยมา
บอก
จบแล้วค่อยมา
โอ้ยไม่ทันเจ๊แดงสรุปหวยสรุปหวย
เอาจะพูดให้ฟัง เอาสรุปเอาเลย สรุปเอาเลย เอาหวยเจ๊แดงไปสรุปไหมอ่ะ
โอเคแล้วเรามาสรุปของเจ๊แดง
นะคะติดตามได้ มด Channel ด้วยนะคะติดตามให้กำลังใจทีมงานพวกเราด้วยค่ะบางทีเจ๊แดงก็ไม่ได้ลงคลิปก็ถ้าอยากเห็นเจ๊แดงเต็มๆก็ไปดูมด Channel เพราะว่า เจ๊แดงไม่ได้ถ่ายตัวเอง <laughs> น้อยถ่ายแต่หน้าไม่เห็นหมด <laughs> แต่ถ้าติดตามทีมงานของเราก็จะถ่ายเจ๊แดงให้เห็นเดินเห็นนั่งเห็นหมดทั้งตัวเลยโอ้ยหุ่นอ้วนหุ่นผอมก็จะได้เห็นเจ๊แดงนะคะท่านผู้ชม เขาจะเรียกไปกินข้าวนะไปดูเขากินข้าวไหมคะท่านผู้ชมขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะถูกหวยรวยๆไปด้วยกันค่ะ พิเศษเจ๊แดงก็ชอบ74นี่แหละซื้อลอตเตอรี่หลายใบรวมกันทั้งบ้านก็คงจะเป็น100-200ใบนะคะท่านผู้ชมพหัส Channel งวดนี้เขาไม่กำให้แม่ <laughs> เขากำไว้ตัวเองได้เยอะกว่าแม่เดี๋ยวพหัส Channel เนาะ
ซื้อให้แม่แม่เอาไปขายต่อ
ซื้อให้แม่แม่ไปขายต่อราคาขาดทุน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะให้แฟนคลับนะคะถือว่าลดราคาให้แฟนคลับที่จริงก็150-60 บาทนะคะเจ๊แดงไปขาย110 บาทเอ้าถ้าใครซื้อกับเจ๊แดงถูกรางวัลก็เอามาจ่ายคืนด้วย <laughs> พูดเล่นค่ะท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมถูกใบหนึ่งเจ๊แดงก็จะถูก2ใบนะคะ เหลือ2ใบ15ใบ ซื้ออะไรนะ174 15ใบแบ่งแฟนคลับอยู่ต้นโพทองหมดเลยเหลืออยู่2ใบถ้าถูกรางวัลที่1นะ <laughs> ก็จะได้
คิดฮอดเจ๊แดงเนี่ยเด้อถึงรางวัลที่หนึ่งเลย
ขายขาดทุนไม่เป็นไรคืนกำไรให้ท่านผู้ชมเนาะ โอเคไปกินข้าวกับเดือนสกาวเดือนสกาวเรียกกินข้าวแล้วค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะขอบคุณค่ะเอาไปดูไปว่ากินข้าวก่อนแป๊บนึงค่ะ แม่ครัวทำกับข้าวให้กิน
บอแมนเดอร์ทำกระต้มได้ว่าเนี่ยสกาวตำพุง
ว่า ว่า
ตะกาวตำบักหุ่งเด้อไหมมีก้อยข้าวต้ม
โอ้ ส้มตำ
ไอ้ปู่แฟนคลับเอามาให้จาก
แม่ครัวทำกับฮะ
ลงมา ลงคอมเมนต์ตั้งพุ่นละ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับแฟนคลับ
ตั้งพุ่นละค่ะ
FC มือนี้ผ้าถุงไปใส่เต้นใส่ฟ้อนแล้วเดี๋ยวนี้ยังบ่ทันถอด
แม่นอยู่ค่ะ
เนาะขอขอบคุณมากๆ
ปะทุงไฟดีดีงามงาม
เขาเจ้าสีสร้างหลายอยู่บอกพิกัดบอกเลขที่อะไรมาด้วยค่ะ
แต่ว่าสวยอีหลีผ้าถุงเนาะ
สำหรับ คุณนลินทาเนาะ
ถามเขาผืนเท่าไหร่เขา
อยู่บางกะปิเด้
เท่าไหร่
บอก
อลินทา
แต่ว่าผ้าถุงแต่งามงาม
คุณอลินทา
มักอยู่นิ่มดีนิ่มดี
นามสกุลชัยแสงนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ คุณน่ะ อ้าวกินข้าวต้มโอ้ นก Channel กินข้าวต้ม ทั้งกินทั้งทำงานค่ะท่านผู้ชมรอนะคะวันนี้เราก็ส่งรถใหญ่400ท่านนะคะสำหรับท่านที่ตกค้างมาตั้งแต่วันที่23 25 26นะสั่ง แล้วก็ส่งรถใหญ่เมื่อเช้า400กว่าท่าน แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะส่งประมาณกี่ร้อย ส่งประมาณกี่ร้อยนก วันนี้พรุ่งนี้นะจะส่งกี่ร้อย
400
พรุ่งนี้เช้านะ ส่ง400โอ้โหเมื่อเช้ายอดส่ง400พรุ่งนี้เช้าก็ส่ง400ค่ะท่านผู้ชม ทำงานหนักเลยแอดมินเราทั้งเจ๊แดงด้วย ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนรวยๆไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ